น
ใช่แล้วลดต้นทุนแปลว่าอะไรของไม่ดีละ
ของไม่ดีของเริ่มไม่ดี
เขาต้องของ ใช่ก็นี่ก็เป็นระบบอาการของประเทศไทยอะคือดูถนนดิถนนก็ต้องไปทำให้มันถนนห่วยตายอะไรทุกอย่างห่วยหมด
ข้าวข้าวเหลือยี่สิบห้าบาทแข่งกันใช่ไหมข้าวยี่สิบห้าบาทมันมีอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีไม่มีสารอาหาร
นะ ไม่มีอะไรเลย
โอเคไลฟ์ยังเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์นิดนึงคราวนี้คราวนี้แบบว่าไลฟ์เดี๋ยวให้โอกาส present หน่อยก็ได้ไอจับเลี้ยงอ่ะ จับเลี้ยงเล่าเรื่องละคือในแนวของ ในถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์ด้วยบอกว่าแขกรับเชิญพิเศษก็ได้นะแขกรับเชิญพิเศษ ไลฟ์อย่างเนี้ย
เริ่มแล้วค่ะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นแนว
พอได้นะ
พอได้ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมันก็ได้ครับ
<laughs> เป็นแนวเดี๋ยวพี่อยู่แถวนี้แล้วกันเนาะพี่อยู่แถว
ไม่ขอขอพูดแบบ แบบจากความรู้สึกเนาะ
จัดไฟนิดนึง ไฟไม่ อันนี้มัน
อืม
สว่างอาจารย์กล้องกล้องมันปรับให้โอเค
สว่างโอเคนะ เออทุกคน อันนี้เป็นอยู่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับนี่ก็มีแขกรับเชิญพิเศษก็เป็นคุณนิรมนคุณนิรมนนามสกุลอะไรครับ
รุจิราโสพลค่ะ
คุณนิรมนนี่ก็คือเอ่อเป็นผมอยากจะเชิญมาเพราะว่ามีประสบการณ์ธุรกิจเยอะมากแล้วก็เป็นน่าจะเป็นให้ให้ให้อะไรอ่ะรู้จักแบรนด์สอขอนแก่นใช่ไหมครับทุกคนรู้จักแบรนด์สอขอนแก่นแล้วนี่ก็เป็นลูกชาย เอ่อคุณพล กล้องเสร็จจ้าจ้องกล้องแพนไปนิดนึง <laughs> ชื่อนี่ลูกชายคุณพลนะครับ อ่าเป็นแบรนด์สอขอนแก่น แล้วก็เอาไลฟ์ไลฟ์เพจสอขอนแก่นด้วยเลย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเป็น แนวของแนวของเราเนี่ยจะวันนี้จะให้เป็นการให้ความรู้ให้ความรู้ดีกว่าเพราะว่าผมเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ คุณแม่นฤมลนิรมนเนี่ยพูดมาเยอะดีมากเลยคือการให้ เอ่อ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยอยากจะช่วยเขา ใช่ไหมแต่ว่าเขาทำการตลาดไม่เป็น แล้วเขาบางทีเนี่ยเขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของสินค้าตัวเองด้วยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของ สิ่งที่เมืองไทยมีดีๆ
ค่าในตัวเขา
ใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่ผมสอนในคอร์สนี้เลยคือคุณต้องเห็นค่าตัวเอง คุณต้องเห็นค่าตัวเองเดี๋ยวยืมยืมเพจของเขาไลฟ์เลยก็ได้คราวนี้ผมว่าเนี่ยเรตติ้งกระฉูดเพจคุณ <laughs> เพจสอขอนแก่นเพราะว่า แล้วก็ อยากจะให้ออกมาในแนวให้ความรู้ เพราะว่ามันเอ่ออะไรอะ เวลาให้ความรู้มันดูไฮโซดูแบบ ดูถึงผู้คนแล้วอย่าระดับคุณแม่ไม่ต้องไปขายบงเบงบงเบงเองไม่จำเป็น ออกมาในแนวให้ความรู้แล้วแบรนด์จะแข็งแรงมากนะโอเค ยังอยู่กันดีไหมเนี่ย
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามค่ะ
โอเคทุกคนเข้ามานะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณแม่นิรมนก็เป็นเจ้าของแบรนด์ ผู้ร่วมก่อตั้งหรือไงใช้คำว่าผู้ร่วมก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะผู้ร่วมก่อตั้งค่ะ
แบรนด์สอขอนแก่นนะครับแล้วคุณแม่ก็แบบคล้ายๆดูคลิปผมมานานละ แล้วก็เลยส่งลูกชายซึ่งจะส่งลูกชายชื่อพลมาเป็นมามาเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ได้ได้เมื่อวานนี้เขาไลฟ์ไปรอบหนึ่งนี่ <laughs> คนดูคนดูนี่แบบเป็น ยิ่งกว่ายิง ad อะ
หลายพันหลายพัน
หลายพัน
ครับผม
แบบ
ก็
ทึ่งเลยป่ะ
ก็มีคนคนดูหลายพันคนครับแล้วก็มีคนดูที่นานกว่าหนึ่งนาทีเนี่ยก็ห้าร้อยกว่าคนมากกว่าที่เรายิงโฆษณาซื้อ ad ด้วยตัวเองอีกนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเลย
กำลังจะกดไลค์อยู่สอนแก่นนะ
ครับ ครับ
อืม อ่ะ แล้วก็คุณแม่ไปดูไปดูไลฟ์ของเขาด้วยป่ะ
ดูค่ะ
ทึ่งป่ะ
ทึ่งค่ะ
<laughs> ทึ่งป่ะคือไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะในในสอขอนแก่นนี่คือเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกด้วยเขาเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอไม่เคยให้ลูกน้องไลฟ์
ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วช็อกแบบว่าเอ๊ะทำไมคนดูเยอะขนาดนี้
ช็อกมากดูหลายรอบ
<laughs> ดูหลายรอบด้วย <laughs> ภูมิใจดูด้วยความภูมิใจป่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วขายของได้ด้วยนะ
ขายของได้ด้วยอืม
ใช่ป่ะ ผมจะสอนวันนี้ผมสอนสอนด้วยตัวอย่างเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยฟังคุณแม่เล่าเรื่องของ จับเลี้ยง ที่กำลัง กำลังเอาออกมาจะออกตลาดใหม่ นะแล้วก็เขาผมก็สอนในในคอร์สของผมเนี่ยคอร์สชื่อว่าผูกขาดตลาดบน และน้ำจับเลี้ยงของเขาก็เป็นน้ำตลาดบนเหมือนกันเพราะว่าราคาสูงกว่าชาวบ้าน
ค่ะ
แต่คุณฟังดูดีๆนะว่า ผมสอนในคอร์สเนี่ยว่ามันต้องมีการเล่าเรื่อง ช่วยเอาน้ำน้ำมาหน่อยนี่โปรโมทให้ฟรีเลยไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้มี tie-in นะจ๊ะเนี้ยไม่ได้ใครออกจริงๆออกออกกล้องของผมเนี่ยผมรู้ว่าแม่งมูลค่าเป็นล้านอ่ะคุณ อ่ะ ถ้าอันนี้เนี่ยใครจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเรื่องเล่าก่อนทำไมมันต้องแพงกว่าชาวบ้านอันนี้เป็นเป็นเป็นอันนี้ผมไม่ได้บอกก่อนนะไม่ได้อันนี้เอามาเป็นการสอนนะไม่ได้มา tie-in เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผมมาเอ่อโปรโมทสินค้าเขานะครับเอ่อ แต่ที่จะเล่าให้ฟังคือ ทำไมน้ำจับเลี้ยงอันนี้ทำไมมันต้องแพงกว่าชาวบ้านเขา ที่เล่าแบบเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมประทับใจมากเลย
น้ำจับเลี้ยงนี่ที่แพงกว่าเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นความตั้งใจอย่างมากนะคะที่อยากจะให้ สินค้าที่ดีๆอ่ะ ให้อยู่ในสังคมของคนไทยและทั่วโลก นะคะ ก็คือสินค้าตัวนี้เป็นเป็นสมุนไพรที่ส่วนหนึ่งอ่ะมาจากในประเทศเราเองและอีกส่วนหนึ่งก็มาจากต่างประเทศคือเมืองจีนนะคะ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งร้อยปีมาละแล้วก็อยากจะให้มันคงอยู่ต่อไปกับเราอีกนะสมัยโบราณเนี่ยคนที่เป็นฮ่องเต้อะไรเนี่ยเขาจะกินยาเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยสมดุลนะจะไม่กินยาแก้ปวดแก้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาจะบำรุงร่างกายเขาอย่างสม่ำเสมอก็เลยมีความรู้สึกว่าสมุนไพรของไทยจีนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลย อยากจะพัฒนาให้สินค้าตัวนี้ เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะใน segment ของสมุนไพรเนี่ยให้เป็น สิ่งที่ทำให้คนคนรับประทานเข้าไปหรือดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันช่วยช่วย เขาเรียกว่า ทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพดีไปตลอดนะคะนี่คือจุดที่พี่มองว่าอยากจะให้
ไม่ ประเด็นคือไหนเล่า story หน่อย กว่าจะได้สมุนไพรอันนี้มาทำไมมันแปลกแตกต่างกับชาวบ้านไงทำไมเคยเจ็บใจไหมว่า เนี่ยคุณฟังไปดีๆนี่เป็นนี่สอนพวกคุณด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราเล่าเรื่องไม่เป็นการที่เราไม่รู้จักเล่าเรื่องอะไรที่มัน มีค่า
อืม
มันทำให้ลูกค้าไม่เห็นความแตกต่างแต่จริงๆลูกค้าเขาอยากจะซื้อของดีกว่าอยู่แล้วแต่เนี้ยที่เมื่อกี้ที่มันโดนใจคือคำว่าอะไรต้องขนาดของนี้ต้องเอามาจากตู้เย็น
อ๋อค่ะ
อะไรนะต้องมาต้องอะไรนะ
คือคือ import เข้ามาเนี่ยนะคะไอไอสมุนไพรตัวเนี้ยต้องเข้ามาแบบเป็นห้องเย็นค่ะมามาเป็นห้องเย็นไม่ใช่มาแบบธรรมดานะคะเพราะว่ามันต้องอยู่ในความเย็นตลอด
อ่าแล้วแล้ว
ถึงได้คุณภาพ
แล้วแล้วแล้วที่มันมีอยู่ในตลาดเราไม่เอ่ยชื่อแบรนด์คนอื่นแล้วกันแต่ว่าทั่วๆไปอ่ะถ้าเขาชาร์จได้ถูกเนี่ยเขาต้องประหยัดตรงไหน
ค่ะ ทั่วๆไป ทั่วๆไปที่เขาขายเนี่ยฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ก็จะใช้น้ำเชื่อมแล้วผสม flavor flavor หอมๆเหมือน เหมือนเหมือนของจริงเลยค่ะแต่มันเป็น flavor แค่กลิ่นเท่านั้นเองอะค่ะ
ก็คือกินน้ำหวาน
น้ำหวานค่ะ
ก็คือกินน้ำน้ำผสมน้ำตาลพูดง่ายๆอ่ะแล้วแล้วมันไม่ใช่จับเลี้ยงของ
ค่ะ
เอ่อมันต้องมี
มันมันเป็น flavor ค่ะ
ก็คือไม่ใช่น้ำจับเลี้ยงแท้ๆแล้วคนทั่วไปรู้ไหม
ไม่ใช่จับเลี้ยงแท้ๆของเรา ยากค่ะเพราะมันเพราะมันจะกลิ่นทุกอย่างเหมือนมากเลย
ยาก อ่ะแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องผ่านอย.อย.ไม่ตรวจเหรอหรือว่าต้อง
อ๋ออยเขาก็จดจดแบบเขาไม่เขาไม่ใช่สมุนไพรไงคะ แต่ของเราเป็นสมุนไพร
อ๋อ เห็นไหมอันนี้ก็คือความรู้
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะมีความรู้ไหมเนี่ยไม่มีทางคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้คราวเนี้ย คนฟังก็ อ่ะคราวเนี้ยถ้าเกิดแบบชาร์จสองเท่าเนี่ยปกติสิบห้าบาทใช่ไหมเขาขายกันในนั้น
เขาขายกันสิบบาทสิบห้าบาท แต่ของพี่นี่ถ้าเมืองจีนเขาขายสี่สิบห้าบาท อันนี้สามสิบบาทอยู่เมืองไทยก็
เออ สามสิบบาทช่วงนี้ช่วงโปรป่ะ
ช่วงโปร
อ่ะโอเค
ค่ะ
ถ้าถ้าซื้อจากถ้าซื้อเนี่ย มีมีแบบมีมีถ้าใครสนใจซื้อเป็นแบบอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผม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 ยังไม่เคยกินแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นมีมีโปรให้คนเพจพี่ไหมซื้อได้เลยวันนี้สมมติซื้อได้เลยวันนี้มีส่งปะ ส่งได้เลยปะ
ยัง
ได้ไหม
ส่งได้อ่าทุกอาทิตย์หน้าครับแต่ตอนนี้ส่งไม่ได้เพราะตอนนี้เราจะร้อนจริงๆเดือนเมษาครับก็คือว่าวันนี้มาเรียนคอร์สอาจารย์บัณฑิตนี่ก็คือว่าเป็นเรียกว่า
อ่า
Exclusive มากๆเลยไม่เคยเปิดเผย product ตัวนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับก็วันนี้เอามาเอามาแชร์อยากจะรู้ว่าเอออยากจะเอ่อ
เออ
ศึกษาหาวิธีในการที่จะเล่าเรื่องให้สินค้าที่เรามั่นใจเนี่ยมันมีคุณค่าออกมาก็เลยมาเรียนคอร์สนี้นะครับก็จริงๆแล้วสินค้าเนี่ยเตรียมพบกันทั่วประเทศเนี่ยคือเอ่อเดือนสี่เดือนเมษายนครับผม
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดคนจะสั่งอ่ะขายเลย
ขายเลย
ขายเลยขายจากเพจตัวเองนี่สอขอนแก่นอยู่ป่ะเนี่ยมีคนดูป่ะ
อ๋อ ขอ ถ้าถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆ in inbox มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับแล้วส่งมาให้ก่อนได้กินก่อนคนอื่นเลยนะครับผมอ่า
นั่นแน่มันต้องแบบนี้
ครับผม
มันต้องแบบนี้
ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจัดให้ครับผมเฉพาะ เฉพาะแฟนแฟนเพจนะครับของทั้งสองขอนแก่นแล้วก็ของเพจอาจารย์บัณฑิตเลยครับ
ใช่ ได้ก่อนใครไม่ต้องไม่ต้องลดราคาด้วยเอาราคานี้แหละราคานี้ดีแล้ว
ครับผม อ๋อ
ไม่ต้องลดราคาแพงผมไม่เคยสอนให้ลดราคาลดราคามันดูมันทำให้ของเราแม่งดูยิ่งคนกินราคาแล้วกินพองลดราคาแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ผล <laughs> รู้สึกแม่งมันของไม่ดีแน่เลยใช่ไหมอ่าเมื่อกี้
ดูพรีเซนเตอร์นะคะดูพรีเซนเตอร์
<laughs> มีคอมเมนต์อะไรบ้างพี่อยากรู้จัง
อาจารย์ถือถือหน่อยอาจารย์ถือหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อันนี้อีกราคาหนึ่งละอันนี้อีกราคาหนึ่งละ อันนี้ผมแค่แบบสนุกสนุกนะครับทุกคนอ่าอ่า แต่ว่าพี่อยากดูคอมเมนต์ว่าเป็นอะไรบ้าง
เครื่องนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคไม่เป็นไร
มีใครมีใคร
มีใครอ่านคอมเมนต์ได้บ้าง
ช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อย
มันไม่มีคอมเมนต์มันไม่หนุกเลยอ่ะมันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ เอามือถือถือพี่หน่อย
อุ้ยระวัง
โอเค
ไม่ถึง ทีมงานไปไหนหมดเปิดแล้วค่ะ
เครื่องนั้นมันเห็นอะไร
เปิดหน่อยเปิดหน่อยอ่านี่มีคอมเมนต์อะไรบ้าง
อาจารย์เดี๋ยวได้นี่ค่ะอาจารย์ นี่เปิดอ่านให้
ทุกคนนะครับอ่าที่ถ้าเพิ่งเข้ามานี่แปดร้อยกว่าคน ของอะไรนะครับมันคือน้ำจับเลี้ยงนี่คนที่เข้ามาที่ประเด็นคือไม่ได้ขายสินค้าอะไรนะอ่าจริงๆแล้วสินค้านี้เป็นเรื่องรองที่อยากจะให้รู้จักกันก็คือคุณนิรมนนี่แหละเอ่อคุณนิรมนเป็นเอ่อเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสอขอนแก่นรู้จักป่ะสอขอนแก่นเอ่อที่ขายอะไรบ้างขายอะไรนะ
นี่ไง
แหนมเออเอาเอาน้ำมาโชว์หน่อย
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
จำได้ไหม
ยกมาทั้งจานเลย
เออวันนี้คุณได้เอาเอาแวบแวบเดียวพอ
แวบแป๊บเดียว
แวบแวบเดียวพอโอ้โห
ประมาณนี้ครับผม ก็จริงอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับแค่อาจจะแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของสินค้าที่เราขายอยู่ครับ
โอเคพอแล้ว ครั้งหน้าเก็บตังค์ โอ้โห อ่ะโอเคนะอันนี้วันนี้อาจจะให้ education ความรู้กับทุกคนเท่านั้นเองว่าการการเล่าเรื่องมันจะมันจะเปลี่ยนมันคือสิ่งที่ add value มันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ค่ะผมบอกได้เลยวันนี้คุณแม่ก็คุณแม่ก็ วางสินค้าบ้างก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้ามา เดี๋ยว เอาแบบเมื่อกี้ที่ที่เล่าให้ผมอะเอาเป็นแบบว่าแนวแนวแบบคุณแม่ให้ความรู้กับเพจดีกว่าที่บอกว่าให้ความรู้กับ เอส เอ็ม อี ไทยว่า เป็นในแนวตอนนี้มาในแนวครูนะครับมาในแนวครูว่า เมื่อกี้ผมพูดพูดโดนใจผมว่ามากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นคือ เอส เอ็ม อี ไทยก็เป็นแบบนั้นคือคิด ของไทยดีๆเยอะแยะ แต่ขายถูกกันหมดใช่ไหม
ค่ะ คือคือพอดีอยู่ในวงการอาหารมานานนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่า เอส เอ็ม อี บ้านเราเนี่ย คือคือควรจะได้ราคาที่ดีกว่านี้ควรจะได้เอ่อ การแสดงออกที่สามารถที่จะให้โลกรู้
อืม
นะว่า เอส เอ็ม อี บ้านเรามีของดีๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือจะเป็น ฝีมือความสามารถของคนไทย
อืม
นะฮะที่โบราณโบราณมาเนี่ยเราเราเรามีความสามารถมีธรรมชาติที่ ดีเยี่ยมนะฮะแต่เราขาดอย่างนึงเรื่องของคนเรื่องของโอกาส เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกอย่างยิ่งเลยที่ว่าอยากจะให้บ้านเราพอดีมาเจออาจารย์นะฮะพอดีมาเจออาจารย์ปุ๊บเนี่ยอาจารย์บัณฑิตเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ทำให้พี่ทึ่งมากๆเลยว่า New Normal เนี่ยมันมันมันเปลี่ยนอะไรอีกเยอะเลยซึ่งคนไทยจะต้องเข้าใจมันแล้วก็พัฒนามันนะฮะหรือหรือถ้าเผื่อนั่นน่ะก็ต้องมาติดตามอาจารย์บัณฑิตนะ ต้องมาติดตามอาจารย์บัณฑิตว่าเราจะทำยังไงให้พัฒนาบ้านบ้านบ้านเราอ่ะคือประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะไปสู่ตลาดโลกให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของฝีมือนะคะ
<laughs> อืม อืม อืม
บ้านเรามีพร้อมจริงๆแต่ว่า อาจจะขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะยังไม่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 รู้นะไม่รู้มากกว่าแต่พอวันนี้มารู้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโอ้มีอะไรที่น่าทำอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าไฮโซไม่ใช่สินค้าแมสนะหรือว่าจะเป็นการพัฒเอ่อการทำให้
อืม ใช่ ใช่
เอส เอ็ม อี เนี่ยไปรอดในประเทศเรา
ใช่
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวผมอยากจะสรุปให้ฟังเลยสำหรับคนที่ฟังอยู่นะ เพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยมีกูคิดอยู่งี้อยู่คนเดียวเหรอวะในประเทศ ว่า คนไทยนี่ไม่มีของดีเยอะมาก แต่เน้นขายถูกอย่างเดียวจนทั้งโลกไม่คิดว่าแบรนด์ไทยคือแบรนด์ถูก เข้าใจป่ะผมก็นึกว่าผมคิดอยู่คนเดียววันนี้มาเจอคุณแม่นิรมนผมแบบโอเคมีคน get เหมือนกู get มีคนคิดเหมือนฉันคิดใช่ไหม เมืองไทยมีทั้งสมุนไพรมีทั้งอะไรที่มันเป็น unique เป็นสินค้า handmade เป็นสินค้าที่แบบมีคุณค่าแต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ขายถูกขายถูกเกินไปพอขายถูกเขาเลยดูถูกคุณและขายถูกเพราะอะไรเพราะเขาเล่าเรื่องไม่เป็น key คือคำนี้ เขาเล่าเรื่องไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าไอ้สิบสี่ข้อที่มีคุณค่า มันคืออะไรบ้างสิบสี่ข้อที่มันเป็นที่มันเป็นอะไรที่แค่เล่าเรื่องข้อเดียวเนี่ยอย่างเช่นเล่าเรื่องว่าอันนี้เนี่ยกว่าจะได้มานะเว้ย กว่าจะได้สูตรนี้มานะเว้ยมึงต้องขนมาจากเมืองจีนต้องได้อันนี้สูตรร้อยปีหรืออะไรมันเล่าเรื่องความหายากของมันคุณก็ขายได้ราคาแล้วแต่ห้ามห้ามนะครับ ห้ามขายของถูกกว่าคุณค่าของมัน คนไทยทำอย่างนี้เยอะมาก เอส เอ็ม อี ทำอย่างนี้เยอะมากแล้วก็ตัดราคากันเองตัดราคาเองก็เจ๊งกันเองอีกแล้วคนไทยก็ไปอยู่เมืองนอกก็เหมือนกันนะร้านอาหารไทย ถ้าใครดูอยู่นะร้านอาหารไทยที่เมืองนอกก็ตัดราคากันเอง แทนที่จะทำให้แบรนด์ไทยมันยิ่งดีขึ้นกลายเป็นแบรนด์ไทยยิ่งดูถูกลง คือคิดการเทคนิคการตัดราคาคือมึงไม่ต้องใช้สมองเลยอะไม่ต้องใช้ความแล้วเวลาคนใช้แบบทำแบบนั้นเนี่ย เวลาคนคิดเรื่องเดียวคือเรื่องใช้สมองมันจะเอ้ยเรื่องคิดสมองไม่คิดอย่างเดียวคือจะตัดราคา มันจะไม่ใช้สมองส่วนที่บอกว่า อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจหน่อยว่าทำไมราคาถึงสูงกว่า เข้าใจป่ะมันจะไม่ใช้สมองไปในเรื่องของการตลาดละถ้าถ้าคิดแค่ตัดราคาสมองไม่ไปเลยเรื่องของ ตัดราคาอย่างเดียวมันไม่คิดมี creativity มีความคิดสร้างสรรค์บอก add value เพิ่มคุณค่ายังไง นี่ผมสอนอย่างชัดเจนมากนะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้สมองในเรื่องของการการตลาดการเล่าเรื่อง มีสิบสี่ข้อผมสอนในคอร์สเนี้ยคอร์สชื่อว่าผูกขาดตลาดบน แล้วคุณจะไม่เหนื่อยเลย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจว่าเฮ้ยคนรวยแม่งใช้เงินทุกเศรษฐกิจทุกกิเศรษฐกิจเป็นไงกูใช้เงินเหมือนเดิมยิ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ คุณจะรู้ว่า โอ้โหอันนี้มันเป็นการตลาดที่สุดยอดมากๆสบายมากโอเคนะครับทุกคนวันนี้ให้ความรู้แบบเต็มๆเลยแล้วก็โปรโมทให้ฟรี <laughs> อันนี้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป tie-in เขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้ผมนะครับก็แบบว่าแค่มาเรียนเฉย
ขอขออีกนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขายราคาสูงๆบ้านเราแต่พอมานั่ง
อืม
ฟังอาจารย์ มีความเก็ตขึ้นมาอย่างหนึ่งว่ามันเป็นไปได้ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะฮะคือแต่มี สามสิ่งที่พี่อยากจะ คิดเองเหมือนกันนะคะว่าการที่เราจะทำสิ่งที่มันแพงได้หนึ่งเราจะต้องมีความเขาเรียกว่า ความความเก่งก็คือสินค้าอะไรของเรามันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะเรามีความเก่งต้องมีความดีนะคะแล้วต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข
อืม อืม
คุณต้องมีสามสิ่งอยู่นี้อยู่ด้วยนะคะ
อืม
แล้วมันจะมันมันมันจะมันได้จริงๆอะค่ะ
อืมแล้วสอบไม่เอ่อพิสูจน์อะไอ้ที่พิสูจน์คือ ถ้าไม่ใช่คุณเอ่อถ้าคุณแม่ไม่ได้เป็นเป็นเป็นทำตามปรัชญาเนี้ย ธุรกิจอยู่กี่ปีละ ธุรกิจอยู่กี่ปีสขอนแก่นเนี่ย
ก็ก็สามสิบสามสิบหกปี
สามสิบหกปี มันจะไม่มีธุรกิจไหนอยู่มาได้สามสิบหกปีถ้ามันไม่ได้มีปรัชญาที่ใช่ ใช่ไหมส่วนใหญ่ธุรกิจแป๊บเดียวก็เจ๊งแล้ว <laughs> จริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดแต่ว่ามีปรัชญาละวันนี้ผมเชียร์เต็มที่เลยไม่เหมือนกับเหมือนกับจ่ายตังค์มาในเนี่ย <laughs> ยิ่งผมว่ามูลค่าไอ้ที่คุณเมื่อกี้นี่ออกไปเป็นล้านอ่ะ เขาส่งลูกมาเรียนส่งลูกมาเรียนแต่ว่าทำไมส่งลูกมาเรียน ทำไมไม่มาเรียนเอง มีนะมีเจ้าของธุรกิจหลายคนนะผมถ้าผมเอ่ยชื่อผมก็แบบอยากไม่ได้ขออนุญาตเขาก็เลยไม่อยากเอ่ยชื่อแต่เป็นแบรนด์ดังๆอ่ะคุณแล้วอายุแบบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบถ้าบอกเอ่ยชื่อคุณรู้จักเลย เนี่ยคุณสุธีก็มาเรียนกับผมในหกสิบสองนี่เขาบอกว่าชีวิตเขามีความสุขมากมี มีอะไรมี แต่ก่อนแบบสามเดือนก่อนไม่มีไฟแล้วอะแต่พอมามามาอยู่แถวเนี้ยมาอยู่พลังงานพลังงานแบบนี้เขาบอก happy มากมีความสุขมากอยากมาทุกวันทำไมถึงส่งลูกมาเรียนทำไมไม่มาเรียนเอง
คือจริงๆอ่ะอยากส่งลูกเรียนเพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองมีอายุแล้วก็จะมีเป้าหมายอีกแบบหนึ่งแล้วนะนี่อยากจะไปทำ ทำพวก สวนทำไร่ทำอะไรปลูกผักปลอดสารอะไรแล้วซึ่งไปทำอยู่นะคะตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่ คราวนี้ตัวเองจะถอยไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะอยากจะสนับสนุนให้ลูกเนี่ยเขาขึ้นมา
อืม
ก็เลยแบบว่ามีอะไรที่ดีๆบางทีลูกเขาก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
อืม
เราเห็นดีๆเรามองว่าเอออาจารย์นี่ใช่เลยอะนะเราก็พยายามไปขอร้องเขาให้มาเรียนแทนแม่
อืม น่ะ เฮ้ยแต่เขาเก่งนะคนที่ใช้ได้นะคนลูกลูกคุณคนนี้ใช้ได้นะโอ้โหแบบว่าพูด
แล้วเขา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 ถือหนังสือมาให้สองเล่มของอาจารย์อ่ะ
อ๋อ
เขาอ่านอาจารย์มาตั้งแต่ปีพศไหน
สิบปีแล้วมั้งครับ
สิบปีประมาณเออผมหนังสือเล่มแรกเออเก่งเว้ย
สิบปีเขาอ่านหนังสืออาจารย์อ่ะ ปีมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เออ เราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องให้ลูกแล้วล่ะนะคนรุ่นใหม่จะได้จะได้เก่งจะได้ดีเพราะฉะนั้นเราเราต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่แล้วล่ะ
อืม อืม อืม
นะคะอยากจะเป็นอย่างนั้นนะ
เออแต่คุณโชคดีนะได้ลูกชายเก่งด้วยเขาเขาเขาก็มีความเก่งในตัวของเขาเองโดยโดยโดยธรรมชาติเออเขาเป็นคนรักดีเป็นคนรักดีด้วยอายุเท่าไหร่เอง
โอ้สามสามแปดครับ
สามแปดอ้าวอายุสามแปด นะนางดูเด็กมากเลยเออเก่งว่ะ
ก็ก็โชคดีได้มาเจออาจารย์นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากโอเคแล้วนี่เพจสอขอนแก่นยังมีคนดูเปล่า กี่คน
วันนี้สิบแปดคนค่ะ
อ่ามีมากขึ้นเรื่อยๆฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน
เมื่อกี้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าคนของอาจารย์
เจ็ดร้อยคน
อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ไหมคะคุณแม่คะเอ่อวันนี้ฟรีใช่ไหมคะรบกวนให้คุณแม่บอกกับพนักงานทุกคนเลยว่าช่วยแชร์เพจของอาจารย์บัณฑิตนะแชร์ไลฟ์เนี้ย
พนักงานสองพัน
ให้ทุกคนคนละคนละอย่างต่ำสามแชร์
ด้วยความยินดี
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วย วันนี้แบรนด์นี้ดัง โอเคเขาดังอยู่แล้วแต่ว่า ยิ่งยิ่งขายดีมากขึ้นผมว่ามีมูลค่าทางการตลาดเพียบอะก็เป็นหลายล้านอะโอเคเอาทางนั้นนะครับก็ใครสนใจคอร์สนี้ก็เข้ามาเรียนได้ใครมาไม่ได้ก็เรียนเป็นออนไลน์นะครับราคาปกติ หกหมื่น บาทนะครับ วันนี้พิเศษไลฟ์ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ครั้งเดียวเท่านั้นนะครั้งหน้าขึ้นราคาละโอเคถ้างั้นก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับทุกคนจาก
วันที่หกวันที่เจ็ด
วันที่หกเป็นเจ็ดเดือนหน้าพิเศษนั่งเรือกับผมไปที่บัณฑิตแลนด์นะครับไปที่สวนเจ็ดไร่ที่ผมเพิ่งซื้อมาริมแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากนี่นั่งเรือไปยี่สิบห้านาที จริงๆก็สิบกว่านาทีก็ถึงแล้วแต่เรานั่งนั่งช้าๆหน่อยก็ได้นะครับเป็นเรือต้องสบายๆยี่สิบห้านาทีไปถึงที่นั่นณตรงกับท่าเรือคลองเตยเลยไล่เอ่อไล่เอ่ออะไรสวนของผมอะไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาวิวสวยมากผมเพิ่งลงรูปไปนี่คนดูคนแบบคอมคอมเมนต์ สองพัน กว่าคอมเมนต์อะออร์แกนิกอะโอ้โห ถ้าใครมาลงคอร์สนี้อาทิตย์หน้านะครับ สามแสน บาทหกคนเท่านั้นแล้วก็ coaching เต็มเต็มที่สองวันเต็มเราเจอกันนะครับบ๊ายบายตบมือหน่อย เย้ ขอบคุณมาก
มากค่ะอาจารย์
สวัสดี